คุณหมอคะเคยได้ยินมาว่าถ้าเราหน้ามันเนี่ยเราจะเหี่ยวช้ากว่าเพื่อนจริงไหมคะ
บอกเลยครับจริงผู้ที่หน้ามันมีสิวจะมีเทโลเมียร์ที่ยาวกว่า จึงทำให้ดูแก่ช้ากว่าฮะ แต่เอาจริงๆนะ <laughs> เราก็คงไม่ได้อยากที่จะดูหน้ามันตลอดเวลาป่ะฮะซึ่งไอ้เรื่องแก่ช้าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีองค์ประกอบเยอะแยะนะแต่ถ้าหน้าเรามันตอนนี้นะมันเสียบุคลิกไงเป็นสิวเป็นอะไรโอ้ยปวดหัวกันอีกตอนนี้อาจจะต้องดูแลเรื่องผิวมันกันก่อนเนาะมันมีเทคนิคมากมายที่ช่วยได้อันดับแรกคือสบู่ล้างหน้าต้องให้ตรงกับสภาพผิวนะครับอันดับที่2คือครีมทาหน้าครับให้เลือกครีมทาผิวที่มีส่วนผสม3อย่างเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับ Garnier Anti Acne Serum ครีมเนี่ยจะช่วยได้แน่นอนนะ
มีทั้งวิตามินซีนะครับ salicylic acid แล้วก็ niacinamide นะครับ
เขาเรียกว่า3ทหารเสือเลยนะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยเรื่องหน้ามันแล้วก็ลดสิวนะครับทำให้หน้าชุ่มชื้นด้วยอันนี้สำคัญนะหน้าแก่ไม่แก่เนี่ยอยู่ที่หน้าชุ่มชื้นนะครับไม่ใช่ว่าหน้ามันแล้วจะแก่ช้านะเนื้อครีมเนี่ยจะเบาๆนี่ประมาณอย่างนี้นะครับทาง่ายนะครับ เรามาดูแลผิวตอนนี้ดีกว่านะครับให้สมดุลกันก่อนดีกว่าครับนี่นะครับมีแบบทั้งขวดปั๊มนะแล้วก็มีแบบซองด้วยนะครับลองไปหาซื้อมาใช้กันดูครับ